เรามีแต่การไม่เชื่อฟังกันมากขึ้น ลูกเด็กๆก็เริ่มไม่เชื่อฟังพ่อแม่ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ ทีนี้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาก็ไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา มากขึ้นในโลกนี้เวลานี้ แม้ในบ้านเราเนี่ย นี่ว่าคนโตๆที่เป็นลูก ใต้บังคับบัญชาไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชายิ่งขึ้นไอ้เด็กๆมันก็เอาอย่าง มันก็ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ มากขึ้น มันจึงเต็มไปแต่ด้วยคนที่ไม่เชื่อฟัง ที่ประชาธิปไตยที่มันไม่ถึงขนาดนั่นแหละมันมีส่วนช่วยให้เกิดความไม่เชื่อฟัง ประชาธิปไตยบ้าๆบอๆในโลกนี้ มันมีส่วนที่ทำให้คนไม่เชื่อฟังไม่เคารพไม่ ถือขนบธรรมเนียมประเพณีแต่โบราณ นี่เราก็ไปหลงประชาธิปไตยอย่างหลับหูหลับตาไม่รู้ว่ามันชนิดไหนกัน ไปหลงไอ้คำพูดเพราะๆว่า ของประชาชนเพื่อประชาชนโดยประชาชน แล้วก็ไม่รู้ว่าประชาชนผีหรือประชาชนมนุษย์ ทำเป็นประชาชนวัตถุนิยมไปหมดแล้วมันคือประชาชนผี แล้วมันก็จะชวนกันเห็นแก่ตัวเท่านั้นนะ ก็เลยสะดวกที่ว่าทุกคนจะเห็นแก่ตัวประชาธิปไตยของผู้ที่เห็นแก่ตัว แล้วต่างคนต่างก็มีสิทธิที่จะเห็นแก่ตัวแล้วก็แย่งกันจะเห็นแก่ตัวแล้วก็ทำลายผู้อื่นด้วยความเห็นแก่ตัวนี่ เป็นประชาธิปไตยบ้า ประชาธิปไตยผี ประชาธิปไตยแท้จริงไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่สำหรับอาตมาเอง ตะโกนบอกหลายหนแล้วว่าถือธรรมาธิปไตย ตามแบบพระพุทธเจ้าไม่ถือประชาธิปไตย เขาจะจับไปฆ่าไปแกงยังไงก็ตะโกนว่าไม่บูชาประชาธิปไตย แต่ว่าบูชาไอ้ธรรมาธิปไตย คือความดีความจริงความถูกต้อง ถ้ามันมีแล้วจะใช้วิธีการไหนก็ได้ จะใช้วิธีการประชาธิปไตยหรือเผด็จการหรือเอ่อ ยิ่งกว่าเผด็จการก็ได้แต่ขอให้มันมีธรรมาธิปไตย คือนิยมศาสนานิยมพระเจ้านิยมธรรมะนิยม ในความถูกต้องไม่นิยมวัตถุไม่นิยมความ เป็นทาสของวัตถุ นี่มันพัวพันถึงกันไปหมดถึงระบบการปกครองการเป็นอยู่อะไรของโลกมนุษย์ ที่ทำให้ปัญหาทางจริยธรรมเกิดขึ้น มันแก้ปัญหาต่างๆได้ อย่างเหมือนกับเอาลูกพรวนไปผูกคอแมวว่าด้วยการเชื่อฟัง คำพูดนี้ถูกต้องที่สุด แต่มันเหมือนกับเอาลูกพรวนไปผูกคอแมว ใครจะเป็นคนทำได้ที่ว่าจะทำให้เด็กทุกคนมันเชื่อฟัง แต่ถึงอย่างไรมันก็ไม่มีทางเลือก นั่นมันก็เลยต้องดันทุลังกันไปในการที่จะทำให้เด็กเชื่อฟัง ก่อนแล้วจึงจะอบรมอะไรกันต่อไป ท่านมาจึงจะพูดถึง วิธี การสอน เด็กๆของเรา ทีนี้เราก็มองดูเด็กๆของเรา ว่าเด็กๆของเรานี่กำลังไม่รู้จักศาสนา พูดอย่างนี้ ใครจะคัดค้านก็ตามใจว่าเด็กๆของเราส่วนใหญ่ส่วนมากที่สุดนั่นไม่รู้จักศาสนา รู้จักแต่สัญลักษณ์ของศาสนา ธงศาสนามีกี่สีมีโบสถ์มีวิหารมีเจดีย์มีพระพุทธรูปมีพระเครื่องที่แขวนอยู่ที่คอนี่ว่าเป็นศาสนา อย่างนี้ก็เรียกว่ามันก็รู้กันแต่สัญลักษณ์ของศาสนาไม่รู้จักตัวศาสนา ก็เลยไม่ไม่มีอะไรที่จะเป็นหลักที่แท้จริงสำหรับจะยึดเหนี่ยว ให้เดินไปในทางของความถูกต้อง มันมีบ้างที่ว่าจะยึดพระเครื่องที่แขวนคอถ้าเขายึดถูกว่าอย่าอย่าทำชั่วทำแต่ความดีนี่มันก็ดี แต่ทีนี้เขายึดว่าใครยิงกูไม่ออกใครฟันกูไม่เข้ากูก็จะทำอะไรตามชอบใจกูนี่ แม้ว่าเขาจะไปบูชาพระในวิหารในก็มันมีความคิดนอกทาง อย่างดีที่สุดก็ว่าให้สอบไล่ได้ แล้วก็ไม่ขี้เกียจเสีย มันเป็นเรื่องถือศาสนาผิดฝาผิดตัว จะต้องแก้ไขกันในข้อนี้ก่อนคือว่าให้เด็กเขารู้จักตัวศาสนาแล้วเขาจะเกิดความเชื่อฟังขึ้นมา ดูที่เด็กวัด เด็กวัดสมัยนี้ อยู่วัดเพราะจำเป็น เด็กวัดสมัยนี้อยู่วัดเพราะจำเป็น ใจมันไม่อยากอยู่วัดอ่ะแต่มันจำเป็นที่ต้องไปอยู่วัดไปอาศัยพระ พอได้มีโอกาสเล่าเรียนเสียค่าใช้จ่ายน้อย นี่พระเนี่ยก็รับเด็กวัดเพราะความจำเป็น ไม่ใช่รับเพราะว่าจะสอนเด็กให้ถึงศาสนา บางทีก็เพราะอยากจะได้ประโยชน์จากการรับเด็กวัดนั่นโดยซ้ำไป เด็กๆมาเลยคดโกงเป็นนิสัย อยากจะเอาเปรียบเอาเปรียบคดโกงต่อการเล่าเรียนการสอบไล่การมันคดโกงไปหมด เด็กๆนี่มันใช้เงินเปลืองเป็นเจ้าชู้ตั้งแต่เล็กหลอกลวงพ่อแม่ทั้งที่อยู่ในวัดอยู่กับพระนี่ เด็กสมัยก่อนว่ามันโบราณหน่อยก็จริงแต่มันไม่เป็นอย่างนี้เลย การเข้าไปอยู่วัดอย่างอาตมาไปอยู่วัดเนี่ย มันเหมือนกับเข้าไปเกิดอยู่ในโลกใหม่เลย ออกจากบ้านไปอยู่วัดเนี่ยเหมือนเข้าไปอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งซึ่งน่าชื่นใจ มันสนุกสนานพอใจที่จะอยู่ในวัดไม่ใช่อยู่ด้วยความจำใจอย่างเดียวนี้ เด็กสมัยก่อนนั่นมันกลัวบาปเท่ากับกลัวผี เด็กสมัยนี้ไม่กลัวทั้งบาปทั้งผี กลัวผีบ้างก็ยังดีถ้าไม่กลัวบาป เด็กสมัยต่อมากลัวบาปเท่าๆกับกลัวผีมันก็เลยกลัวทั้งสองอย่าง ที่เด็ก สมัยก่อนนั้นมันรักดีมันรักดีเท่ากับรักได้ เด็กสมัยนี้มันรักแต่ได้มันไม่รักดี